สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้พามาชมบรรยากาศนะครับ หลังจากที่ พายุเข้าฝนตก นะครับ ตลอดทั้งคืนทั้งวันนะครับ ตอนนี้น้ำ กับบรรยากาศในทุ่งนานะครับ ตอนนี้ ก็ รู้สึกว่าน้ำเยอะนะครับ อันนี้น้ำยัง มาจากบนภูเขายังไม่เยอะนะครับ ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ฝนตกสะสมนะครับ ก็ หลังจากอันนี้น่าจะเป็นน้ำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ น้ำเมื่อคืนยังไม่ลงมานะครับ นู่นนะครับ จากภูเขาด้านนู้นนะครับ ก็ น้ำก็เยอะนะครับ ปกติทุกปีนะครับ ก็ ถนนตรงนี้น้ำจะท่วมเยอะนะครับ สูงถึงหัวเข่าเลยนะครับ ถ้าเดินไปตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมอีกนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจาก นี้ไปประมาณสักสามชั่วโมงหรืออาจจะเป็นตอนเย็นนะครับ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมถนนแล้วนะครับ เริ่มไหลผ่านไปแล้วนะครับ บรรยากาศทุ่งนาตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วงเช้าประมาณ เก้าโมงถึงสิบโมงนะครับ ก็ บรรยากาศก็ดีนะครับ ฝนยังไม่ตกนะครับ ฟ้าเริ่มเปิดนะครับ เริ่มมีแสงแดดแล้วนะครับ ข้าวก็กำลังตั้งท้องนะครับ เดี๋ยวก็ เอ่อ ออกรวงนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานยังไม่ท่วมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น คันนานะครับ เมื่อวานยังได้ตัดหญ้าอยู่เลยนะครับ ตอนเย็นๆยังได้ตัดหญ้าอยู่เลย แต่เช้านี้นะครับ น้ำท่วมแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่ดักปลานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าน้ำเยอะขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำระบายไม่ทันนะครับ นี่นะครับ ถนนสงสัยจะขาดแล้วนะครับ น้ำหมุนเลยนะครับ นี่ครับ เป็นท่อครับตรงนี้ ดูอู้น้ำเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ครึ่งหน้าแข้งแล้วนะครับ ปกติจะถึงเข่าเลยครับ ตรงนี้ น้ำเยอะเลยนะครับ ปกติน้ำ ถ้ามันระบายทันก็ไม่ขนาดนี้นะครับ แต่ นี่มันระบายไม่ทันนะครับ น้ำมาจำนวน เป็นมวลมากนะครับ ก็เยอะนะครับ ล้นสระเลยนะครับเห็นไหมครับ ล้นสระไปเลย ข้าวนี้ล้มแน่นะครับปีนี้ ถ้าน้ำมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูน้ำนะครับ ว่าจะเดินไปทางนู้นก็ ยังไม่กล้าครับ กลัวน้ำลึกครับทางนู้นครับ แต่น่าจะไปได้นะ ลองไปดูนะครับ กลัวมันจะลื่นนะครับ ปลาก็จะสงสัยจะออกหมดแล้วครับแบบแบบนี้ ยังพอไปได้นะครับ